สวัสดีครับกับ Zero Story ผมมาถ่าย Minecraft ตามเคย episode สาม Survival นะครับผม เอ ชึบชึบทำงานสารงานเราต่อ เฮ้ย ผมมัน drop มัน drop นี่มัน drop อย่าอย่า อย่าไปปนกัน มัน drop มัน drop แล้วก็บล็อกดินไว้กับตัว ตัว ถ้าแยกเครื่องมือหมวดหมู่อย่างเงี้ยจะง่ายต่อการค้นหาของมากเลยบอกคำเดียว สบายขึ้นมาเยอะ เสียงมาครับอีกแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบเก้าโอ้พอ เมื่อกี้ก็คือคำนวณค่าของชุดเกราะนะว่าใช้เท่าไหร่กี่อันกี่อัน ขึ้นมาจากบ้านกี่ทีงัดดาบเมื่อทีเลยเฮ้ยไบโอมแคนยอนมีต้นไม้โตด้วยอะ สำหรับพรุ่งนี้แล้วกัน วันนี้ไม่ว่า พรุ่งนี้นี่คือในเกมนะ วันพรุ่งนี้ของเกมไม่ใช่วันนี้ วันนี้ของชีวิตจริงไม่ใช่นะ ของเกมนะฮะ เออใช่ จะทำจะเป็นจอชาวไร่นี่ว่ะลืมเลย หาซีก่อน ไม่ drop เลยเว้ย ถ้าบางคนดูแล้วเวียนหัวก็ขออภัยนะ ก็หาเมล็ดนะ ต้องเข้าใจว่ามันหาเมล็ดนะ ก็ต้องกวาดไปรอบๆเพื่อจะหา เขาออกมาต้องปิดประตูไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัย จะมืดแล้ว ขึ้นมาทำอะไรก็บอกฮู อ่ะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงไข่ไก่ของ Minecraft บ้างดีกว่า เขาบอกว่าไข่ไก่ Minecraft อ่ะ ทุกครั้งที่สปาวอ่ะ ทุกครั้งที่ปา เขาบอกว่าจะมีโอกาสหนึ่งในสองร้อยห้าสิบหกนะ ว่าจะสปาวออกมาไก่สี่ตัวพร้อมกันนะ เขาว่าอย่างนั้น ดื่มน้ำค่อยชั่ว เพราะมีโอกาสหนึ่งในสองร้อยห้าสิบหกนะ ซึ่งถามว่านั่งปลาทั้งวันผมยังไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าได้จริงหรือเปล่า ก็หนึ่งในสองร้อยห้าสิบหกนะ มันก็ยากอะ่ะ ก็เหมือนอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะ กดบล็อกนี้มันเลย มาเกะกะเว้ย ออกไป วันนี้บ่ายสองสิบเก้า ถ่ายเก็บ episode นี้เราไปได้สิบสองหางดีกว่า ก็ช่วงนี้ก็กลับมาได้สิบสองหางแล้วนะ ก็บอกไว้ก่อน เผื่อถ้าเจอผมก็เจอได้นะ ดีแท้ D E E T E นะ เกมทุกเกมผมตั้งชื่อว่าดีแท้หมดอะถ้าเจอตัวผมตั้งชื่อว่า Zero Story อันนี้ก็ไม่ใช่ ผมตั้งว่าดีแท้เกือบหมดนะ ดีแท้ ดีแท้ Zero ดน Zero พวกนี้ตั้งอย่างเงี้ย ไม่เคยตั้ง Create มากกว่านี้แล้ว ตั้งแค่ดีแท้นะ ถ้าอยากจะเชื่อก็ถามคุณ Nothing Taro คุณนูโน่ได้เลยนะ เพราะว่าสองคนนี้ผมก็เล่นเกมกับเขามานานอยู่นะ เคเคเค ทำอะไรดีวะ เอ๊ะจะมาทำอะไรแล้วลืมอีกแล้ว อ๋อ มาเดินสำรวจ มาสำรวจหาอะไรวะ ลืมอีกแล้ว อ๋อ sugar cane หาสำรวจ sugar cane ลืมเลยลืมลืม เฮ้ยเดี๋ยวก็เจอถ่านแล้วขุดบ้างดีกว่า สูงจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สังเกตดีๆเป็นหน้ายิ้มเลยนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ดูเดี๋ยวขึ้นให้ดู เนี่ย สังเกตดีๆเหมือนหน้ายิ้มเลยน่ะ นี่นี่ อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนนี้เป็นหัว นี่เป็นปาก นี่เป็นหน้า นี่เป็นตัว เนี่ย ตัวหัวใจ เออ เหมือนคนเลยอ่ะ เฮ้ย มันจงใจปะเนี่ย ใช้ตั้งนานเพิ่งสังเกตเห็นนะเนี่ย เออ ใช่ แล้วก็ทริคของ Minecraft อีกอันหนึ่งนะครับผม วันนี้สำคัญนะ ว่าถ้าเราใช้เครื่องมือผิดประเภทอะ แบบว่าไม้เงี้ย เราเอาอีเตอร์ไปขุดอย่างเงี้ย มันจะลดประสิทธิภาพสองนะ จากบางครั้งถ้าขุดถูกอันก็อย่างเอาอีเตอร์ขุดหินเนี่ยก็ลดหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าเราอีเตอร์ไปขุดไม้จะลดประสิทธิภาพไปสองนะ อ่า มันก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะ จะได้ป้องกันเอาไว้ ขุดไม้ชังโก้ไปด้วย ตอนนี้ก็อยากจะ co-op กับเพื่อนนะ แต่ว่าเล่นใน single player ถ้าจะ co-op ได้ก็คือต้องลากเพื่อนมาบ้านนะ หรือไปบ้านเพื่อนนะ แล้วก็เอาโน้ตบุ๊กผมไปไปเปิด Open to LAN ได้เล่นด้วยกันได้ Open to LAN นี่คือต้องใช้สัญญาณ Wi-Fi เดียวกันนะถึงจะเล่นได้ ก็นะ เสียดายอยู่เหมือนกัน เอามาบ้านเรา เหล็กเผาเสร็จได้ยัง เสร็จแล้วโว้เย Acquire hardware ได้รับเหล็กนะ ฮาร์ดแวร์ โหพอดีเป๊ะเลยอ่ะ นะสวยปะล่ะเนี่ย สวยปะล่ะสวยปะล่ะ เนี่ยสวยปะล่ะ เนี่ย อ้าว ตาม คาผิดเหรอเนี่ยไม่เป็นไรหรอก อ่าทรายทรายโอเค ถ้าใครดูจบก็นะก็ขอขอบคุณอย่างมากถ้าดูจนจบเลยก็จะขอขอบคุณมากเลยนะซึ่งจริงๆ เพราะว่า มีความเป็นได้สูงว่าหลายคนนั้นดูแป๊บเดียวก็ปิด ดูห้าหกนาทีก็ปิดนะผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นด้วยนะ พวก Survival เงี้ย แต่ถ้าเป็นพวกวิดีโอ Survival My Night ของกัปตันสปาร์เกิลนี่คือชั่วโมงนึงผมก็ดูจนจบนะ แล้วก็ skip บ้างไม่ skip บ้างแต่ส่วนมากไม่ค่อย skip นะ ปลูกปลูกปลูกไปได้ ตาริโอโพบาร์กำลังออนไลน์ ทำอะไรวะลืมอีกแล้วขี้ลืมมากเลยช่วงนี้ เอาเอาค้างค้าง อันนี้ก่อนแป๊บเดียวก็โตแล้วพวกนี้โตก็ตาย ถ้าเงียบๆไปก็ต้องเข้าใจนะว่าถ้าคุณเป็นคนถ่ายคุณก็จะรู้ว่าเวลาเงียบนี่คือตั้งใจอยู่นะว่าจะ ต้องให้ได้นะสำเร็จเลยประมาณนี้ ต้องเข้าใจกันนะ ว่าไอ้คำว่าเงียบนี่ไม่ใช่ว่าขี้เกียจพูดแต่เพราะว่าตั้งใจเล่นอยู่ เลยจำเป็นต้องเงียบ ตรงนี้น่าจะปลูกได้นะ โอ้โอ้โอ้ อ่ะปลูกได้ ไว้โตเต็มที่แล้วโคตรเร็วเลย แน่นอนว่าพาร์ติเคิลมีอย่างอื่นด้วยนะฮะก็แป๊บนึงนะ explode อ่าเนี่ย ก็คือ explode ขนาดย่อมนะใช้เป็น Ninja Vanish ได้นะฮะ ก็ถามว่าผมเล่นได้ถึงเท่าไหร่เล่นได้ถึงหมื่นสองนะมากกว่านั้นคอมผมค้างนะเกมค้าง Smoke ก็อย่าเล่นดีกว่าเดี๋ยวอะไรเกิดขึ้นแล้วยุ่ง ก็ flame นะเป็นไฟมาเลย แล้วก็ splash แล้วก็ เอ๊ะ drip water อย่างนี้ป่าวะไม่ใช่อย่างนี้ แต่มันอยู่ตัวใหญ่ป่าวะ นี่ drip water เป็นไง แน่นอนว่า drip lava ก็ได้ โอ้ยโดนเอง ต้องเดินระวังระวังนะเนี่ย โอเค <gasps> ปึ๊บ ทำอะไรต่อดีจะลงเหมืองก็ยังไม่อยากลงเท่าไหร่ตอนนี้ อยากจะ ปรับปรุงบ้านอะไรให้มันดีกว่านี้หน่อย อ่ะเอาเผื่อไปกดปิดเสียงอีกเถอะ ตรงละ จะต้องปลูกยายังวะเอ้ยไม่ใช่ปลูกยาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอฟ พี เอส ตก สควิตหายไปไหนแล้ว ถ้าได้วีดมากะว่าจะไปล่าแกะมา ล่ามาแถบๆนี้ สองสามสี่โอ้เหลือเฟือ ตรงนี้ เดี๋ยวกะว่าถ้านอกรอบว่างๆจะถางพวกนี้ให้เกรียนๆโล่งๆเอ้ยสควิตสปาต่อหน้าต่อตาเลย ถางตรงนี้ให้มันโล่งๆเลยนะก็ เออเออโอ้โหสปาสปาเยอะมากเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันสักวันมันบุกยึดบ้านเราไม่ได้ไม่ได้ต้องฆ่ามันก่อน ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเงียบไปเลยฆ่ามันฆ่ามันไม่ต้องดิ้นเลยหยุดเลยมานี่หยุดเลยมานี่เลย อาหารหลักเราก็คือนี่นะ แต่ว่าไป Achievement Monster Hunter นี่ได้ยังวะ ไม่ได้แล้ว เนี่ยยิงสเกเลตันห้าสิบเมตรออกไปนะ ซึ่งห้าสิบเมตรออกไปพอออกไปห้าสิบเมตรแล้วก็เรียบร้อยมองไม่เห็นสเกเลตันหายไปนะ เคส หนึ่งกิโลเมตร Achievement เนี่ยทำโคตรยากเลย Richest Fish Diamond Diamond to you อ่า Diamond ให้คนอื่น Overkill ทำเก้าหัวใจ damage ทำไงวะ ถ้าไม่ใช่สมัย Enchant ครับ นี่ไปนรก Return to Sender ตีนั่นกลับไปหาแก๊ส นี่ก็คือ Acquire the Base Lot แล้วก็ทำยา แล้วก็ทำ Ender Pearl แล้วก็ Depth Strider แล้วก็ลงไปที่ The End พอ The End เสร็จจะไม่ผิดว่าจะมีตรงนี้โผล่ออกมาหนึ่งนะเรียกว่า Wither ถ้าเล่นถึง The End นี่ก็โหดเลย คงต้องสัก สามสิบสี่สิบ episode มั้งเนี่ยผมว่า โอเคก็จบเลยแล้วกันเนาะ สี่สิบนาทีแล้วก็ episode นี้จบกันแล้วกันสำหรับ episode นี้สวัสดีครับ